สวัสดีครับ มาทำความรู้จักกับรถของคุณให้มากขึ้นนะครับ กับพวกเราทีมงาน Kawasaki PNYMotostation นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ trick เล็ก ๆ น้อยๆนะฮะสำหรับคนตัวเล็กที่อยากจะเล่นของสูงนะครับ วันนี้ เล่นกันให้สูงไปเลยนะครับ กับเจ้า KLX สองร้อยห้าสิบ นะครับ ที่มีความสูงของเบาะถึง แปดร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรเรียกได้ว่ามีความสูงของเบาะเนี่ยมากที่สุดในบรรดารถที่สามารถจดทะเบียนและจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยในตอนนี้เลย ก็ว่าได้นะฮะเรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะขี่ Versys พันนะครับ จี ที อาร์ พันสี่ร้อย นะครับ ความสูงเบาะของเจ้าพวกเหล่านั้นนี่ยังเทียบไม่ได้กับเจ้า KLX สองร้อยห้าสิบ ในวันนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับในการขี่รถสไตล์ Enduro นะฮะว่ามีท่านั่งนะฮะนั่งกันยังไงบ้างนะครับให้รู้สึกกระชับนะครับแล้วก็การจับแฮนด์อะไรต่างๆ ประเภทนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำด้วย และที่สำคัญวันนี้คนตัวเล็กเล่นของสูงไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมพร้อมๆกันได้เลยจ้า มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกเลยนะฮะสำหรับคนตัวเล็กที่อยากจะเล่นของสูงนะครับผมกับเจ้า KLX สองร้อยห้าสิบ วันนี้นะฮะแน่นอนครับถ้าอยากคุณอยากจะขี่มันให้ได้นะฮะคุณก็ต้องขึ้นมันให้ได้ก่อนนะครับผมเหมือนม้าตัวใหญ่ๆนะฮะเราอยากจะขี่มันไปไกลๆนะฮะเราก็ต้องขึ้นไปคล่อมมันให้ได้ก่อนนะฮะเทคนิคแรกในการขึ้นคล่อมนะครับสำหรับคนตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าทำยังไงกันบ้างนะฮะเริ่มแรกขั้นตอนแรกนะครับเห็นได้ว่าตัวเบาะเนี่ยสูงมากนะฮะสูง แทบเรียกได้ว่าจะสะดือผมเลยทีเดียวนะฮะเทคนิคในการขึ้นนะครับ เราอย่าไปวาดขาขึ้นครับ ถ้าวาดขาขึ้นเนี่ยเตะไฟเลี้ยวหักแน่นอนนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะวิธีการขึ้นนะครับ จับแฮนด์ด้านซ้ายนะครับ เหยียบพักเท้าด้านซ้ายนะฮะจับไว้ให้มิดเลยฮะ บีบเบรกไว้นะครับ แล้วเหยียบพักเท้าทางด้านซ้าย พร้อมกับวาดขาขวาขึ้นบนรถนะฮะ ในลักษณะนี้ เห็นไหมฮะขึ้นได้สบายๆนะฮะตัวรถก็จะอยู่ในแนวของมันนะฮะไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับพอเราขึ้นมานั่งได้แล้วเนี่ยทีนี้ก็จะเข้าสู่ step ที่สองนะครับ เราจะเตะขาตั้งขึ้นนะฮะเพื่อจะ ควบทะยานเจ้าม้าศึกของเราออกไปนั่นเองนะฮะเทคนิคในการที่จะเตะขาตั้งขึ้นนะครับสำหรับคนตัวเล็กๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะขาตั้งยังไม่เอาขึ้นนะครับ สไลด์ก้นมาทางด้านซ้ายนะฮะให้ขานะฮะเปรียบเสมือนขาตั้งอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วยกรถขึ้นมาเลยครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ท่าทางมันอาจจะดูตลกครับ แต่ว่ามันทำให้คุณขี่เจ้า KLX คันนี้ได้แน่นอนฮะ ต่อไปเราจะเตะขาตั้งขึ้นทำยังไงนะฮะต่อจากนี้เราจะใช้เทคนิคการสไลด์ก้นนะฮะเราจะสไลด์ก้นไปทางด้านขวานะครับเพื่อให้ขาขวาเนี่ยยันที่พื้นนะฮะในลักษณะนี้นะครับพรึบ ตัวรถจะตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็เตะขาตั้งขึ้นได้เลยนะฮะ แค่นี้เราก็สามารถสตาร์ทรถและใส่เกียร์พุ่งทะยานไปข้างหน้าได้ทันทีนะฮะเทคนิคในการ control สำหรับคนที่ขาสั้นทำยังไงนะครับจะขึ้นอยู่กับการสไลด์ก้นนั่นเองนะครับการสไลด์ก้นไปซ้ายและขวานะฮะทำให้คล่องแล้วเนี่ยคุณจะสามารถขี่รถคันใหญ่ๆได้สบายมากนะครับรถเนี่ยจะตั้งอยู่เป็นแนวตรงเสมอนะฮะบีบเบรกไว้นะครับแล้วใช้การสไลด์ก้นนะฮะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ รถจะไม่เอียงมาทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะฮะแต่เราจะใช้เทคนิคการสไลด์ก้นเพื่อให้ขาลงมาอยู่ถึงพื้นนะครับ ซ้ายและขวานะฮะ ฝึกทำจนคล่องนะครับไม่ว่ารถจะใหญ่หรือว่าหนักแค่ไหนคุณก็สามารถขี่มันได้แน่นอนนะฮะอันนี้ผมการันตีเลยนะฮะ พอขี่ไปถึงสถานที่แล้วเราอยากจะเอาขาตั้งลงนะฮะทำยังไง เราก็ทำสวนทางครับสไลด์ก้นมาทางด้านขวานะฮะ ให้ขาขวาเนี่ยยันพื้นได้อย่างมั่นคงรถตั้งตรงเหมือนเดิมครับแล้วก็เตะขาตั้งลงฮะ เตะขาตั้งลงเสร็จแล้วเอียงรถลงมาที่ด้านที่มีขาตั้งนะครับเอาขาขึ้นบนพักเท้าทั้งสองข้างมือยังกำเบรกอยู่เหมือนเดิมครับ ยืนขึ้นครับวาดขาขวาลงมา ในลักษณะนี้ เป็นไงครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนหนึ่งนะฮะก่อนที่เราจะสตาร์ทรถแล้วก็ขี่ออกไปนั่นก็คือการขึ้นรถแล้วก็ลงรถและการทรงตัวนะฮะในขณะที่มันไม่มีขาตั้งอยู่นั่นเองนะฮะหวังว่าทุกท่านจะลองเอาไปใช้ดูกับรถของท่านนะฮะเทคนิคตัวนี้สามารถใช้กับรถได้ทุกรุ่นนะครับที่ขาคุณไม่ถึงเหมือนกับผมขาไม่ถึงแทบทุกรุ่นเลยนะฮะเนื่องจากต้นทุนความสูงมีน้อยเหลือเกินแต่ว่าด้วยทักษะและ basic อันนี้ทำให้ผมสามารถขี่รถจักรยานยนต์ของ Kawasaki ที่ไม่ว่าจะสูงแค่ไหน ผมก็ขี่ได้ทุกคันครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ basic เล็กๆน้อยๆในการขับขี่เจ้า KLX สองร้อยห้าสิบ นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะฮะจะได้รับสาระประโยชน์ไปบ้างนะครับไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่ากล้าขี่รุ่นไหนๆก็ขี่ได้ครับผมและหากคุณมีข้อสงสัยนะฮะเกี่ยวกับเจ้า KLX สองร้อยห้าสิบ นะครับหรือว่าจะเป็นจักรยานยนต์รุ่นอื่นๆของทาง Kawasaki นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามทางเรามาได้ตามช่องทางเหล่านี้เลยนะฮะที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สาม แปด แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า นะฮะหรือว่าจะเป็นเบอร์มือถือนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับและหากคุณเล่น Facebook นะฮะก็สามารถเข้าไปกดไลค์นะครับเพื่อแชร์นะครับคลิปของทางเรานะฮะหรือว่าร่วมกิจกรรมต่างๆของทาง PNY ได้เลยนะครับหวังว่าเราจะได้เจอทุกท่านในทุกๆกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ ส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ขับขี่ปลอดภัยสวัสดีครับ